ในวันที่ 28 กันยายน ปี 1918 ทหารอังกฤษนายหนึ่งทำการรบอยู่ที่เมืองมาโคอิง เขามองเห็นศัตรูที่เป็นทหารเยอรมันนายหนึ่ง เขาจึงเล็งปืนไปที่ทหารนายนั้น ทันใดนั้นทหารอังกฤษคนนั้นก็สังเกตได้ว่าศัตรูเดินหน้าด้วยท่าทางแปลกๆ เฮนรี่แทนเดย์ ทหารชาวอังกฤษที่เคยทำการรบมาแล้วหลายครั้ง เขาได้รับบาดเจ็บมาบนสมรภูมิรบที่ซอมและพาสเซนเดล และเฮนรี่แทนเดย์ผู้นี้เคยได้รับรางวัลวิกตอเรียครอส เครื่องเชิดชูเกียรติความกล้าหาญมาแล้ว แต่การยิงปืนใส่ทหารเยอรมันที่บาดเจ็บอยู่แล้ว เฮนรี่แทนเดย์ทำไม่ได้ ทหารเยอรมันนายนั้นได้รับบาดเจ็บ เขาเดินกระเพกและเคลื่อนไหวเร็วไม่ได้เลย ในขณะที่ทหารเยอรมันมองเฮนรี่แทนเดย์ เขาก้มศีรษะเพื่อแสดงความขอบคุณ สิ่งที่แทนเดย์ไม่สามารถล่วงรู้ได้คือ ทหารเยอรมันนายนั้นชื่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ในช่วงเวลานั้น ฮิตเลอร์ยังไม่มีอำนาจและอิทธิพลใดๆ แต่เรื่องนั้นกลับเป็นตัวพลิกผันในอีก 30 ปีต่อมา เรื่องราวของเฮนรี่แทนเดย์และอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นจุดสนใจของหลายๆคน แต่เราไม่อาจล่วงรู้ได้ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เราเพียงแค่รู้ว่าแทนเดย์และฮิตเลอร์ทำการรบบนสมรภูมิที่เบลเยียมเท่านั้น ฮิตเลอร์ได้รับบาดเจ็บจากแก๊สมัสตาร์ดที่มีผลเสียต่อร่างกายของมนุษย์มาก โดยเฉพาะในบริเวณดวงตา ในเดือนตุลาคมปี 1918 ฮิตเลอร์ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ซึ่งในขณะนั้นเขาได้ยินว่ากองทัพเยอรมันยอมจำนนแล้ว เหตุการณ์และความพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งส่งผลอย่างมากต่อฮิตเลอร์ ชาวเยอรมัน และ Europe ฮิตเลอร์พูดว่าเขาอยากจะสร้างพรรคนาซีและสังคมเยอรมันขึ้นมาตามต้นแบบของเพื่อนทหารเยอรมันในแนวหน้า ความกล้าหาญของทหารที่มีชื่อว่าเฮนรี่แทนเดย์ถูกจารึกเป็นรูปภาพเฮนรี่แทนเดย์ช่วยเพื่อนทหารที่บาดเจ็บและพาออกไปจากสมรภูมิรบ หลายๆคนกล่าวว่าฮิตเลอร์เองก็มีรูปภาพนั้นด้วย และเป็นคนบอกพวกเขาว่าทหารอังกฤษนายนั้นยอมไว้ชีวิตผม แม้ว่าเราไม่รู้ว่าเรื่องราวของแทนเดย์และฮิตเลอร์เกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่เรารู้ว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสำคัญมากสำหรับฮิตเลอร์ เขาอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายหลายครั้งต่อหลายครั้ง กระสุนระเบิดข้างๆตัวฮิตเลอร์เป็นจำนวนมาก มุมมองและเป้าหมายในชีวิตของฮิตเลอร์เกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นด้วยเหตุการณ์ของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ถ้าไม่มีสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การปกครองแบบนาซีของฮิตเลอร์ก็จะไม่เกิดขึ้น ในวิดีโอของวันนี้เราจะมาดูกันว่าฮิตเลอร์เผชิญหน้ากับสิ่งใดบนสมรภูมิรบของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เขาเอาชีวิตรอดด้วยวิธีไหน และเขาเกิดความคิดอะไรบ้างในช่วงเวลานั้น สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นเหมือนของขวัญจากสวรรค์สำหรับฮิตเลอร์ ตั้งแต่ปี 1907 ถึง 1914 ฮิตเลอร์ไม่มีงานเป็นชิ้นเป็นอัน และเขาไม่รู้ว่าควรจะจัดการยังไงกับชีวิตตัวเอง เขาเคยพยายามเป็นนักศิลปะ แต่เขาไม่ผ่านการทดสอบของมหาวิทยาลัยที่เวียนนา ตอนนี้เขามีความฝันที่จะเป็นสถาปนิก แต่เขาไม่ได้ทำสิ่งใดเพื่อให้ความฝันนั้นกลายเป็นความจริง ในปี 1914 ฮิตเลอร์จึงอยู่ที่เมืองมิวนิกและไม่มีเป้าหมายสำหรับชีวิตตัวเอง เขาโมโหโลกใบนี้ เพราะว่ามันปฏิเสธความเป็นอัจฉริยะของเขา เขาไม่มีเพื่อนและครอบครัว เขาไม่สามารถผูกพันกับใครได้เลยสักคนเดียว เมื่อฮิตเลอร์อายุ 25 ปี สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจึงเป็นโอกาสที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของเขา เขาสมัครเป็นทหารในกองทัพเยอรมัน กองทัพให้ผองเพื่อนแก่เขา ทำให้ชีวิตมีความหมายและมีเป้าหมายอันสูงสุด กองทหารให้ฮิตเลอร์มีวินัยและมีงานทำ กองทหารเยอรมันกลายเป็นบ้านของฮิตเลอร์ เขาจึงกล่าวว่าการเป็นทหารในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมและสุขใจมากที่สุดในชีวิตของเขา ต่อมาเขาได้รับบาดเจ็บ เขาพูดกับหัวหน้าว่าไม่เป็นไร บาดแผลนี้ก็ไม่แย่เลย ผมไม่จำเป็นต้องออกจากกองทหารใช่ไหมครับ การที่ฮิตเลอร์ชอบกองทหารของตัวเองมากขนาดนั้นทำให้เขาปฏิเสธการเลื่อนตำแหน่งด้วยเหมือนกัน ฮิตเลอร์จะจดจำช่วงเวลานั้นตลอดทั้งชีวิต มันเป็นครั้งแรกที่เขาไม่ต้องเป็นห่วงสิ่งใด เขามีข้าวกิน มีที่พักอาศัย และมีภารกิจที่จะต้องทำมากมาย เมื่อเขาขึ้นเป็นผู้นำประเทศเยอรมัน เขายังชอบพูดถึงการเป็นทหารในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยความร่าเริงและความประทับใจ ในปี 1914 ประเทศเยอรมันและประเทศอื่นๆ ถูกกลืนกินด้วยสงคราม ผู้คนต่างกระตือรือร้นและอิ่มอกอิ่มใจในสภาวะนั้น หลายๆ คนในทวีป Europe นึกว่าสงครามจะแก้ไขปัญหาต่างๆในประเทศของพวกเขา ในประเทศเยอรมัน เยาวชนคิดว่าสงครามจะปล่อยวางประเทศของเขาจากความเป็นทาสของวัตถุนิยมและชีวิตที่ไร้ความหมาย พวกเขากล่าวว่าเราอยากจะยกย่องสงครามให้เป็นยารักษาโรค เรื่องที่แปลกประหลาดสำหรับยุคสมัยของเราก็คือ ชนชั้นสูงและชนชั้นปัญญามองว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจะเป็นประสบการณ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยล้างบาปและแก้ไขความขัดแย้ง ความเสื่อมโทรมและความล่มสลาย ฮิตเลอร์เป็นบุคคลคนหนึ่งที่นับถือและศรัทธาในความคิดเหล่านั้น พวกเขาคิดว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจะสร้างสังคมแห่งชาติเยอรมันอันใหม่ขึ้นมา แนวความคิดนั้นปรากฏอย่างชัดเจนในคำพูดของจักรพรรดิเยอรมันวิลเฮมที่สองซึ่งกล่าวว่าผมไม่รู้จักพรรคการเมืองในประเทศเยอรมันอีกต่อไป ผมรู้จักเพียงแค่ชาวเยอรมันเท่านั้น นักการเมืองทุกคนสาบานว่าพวกเขาจะเดินหน้าสู้รบเพื่อชาติ เคียงข้างกับทหารและจักรพรรดิเยอรมันจนเลือดหยดสุดท้าย แต่ชาวเยอรมันหลายล้านคนเข้าสู่สงครามด้วยใจที่ลังเลและหนักใจมาก เพราะว่าพวกเขานึกได้ว่าการต่อสู้นั้นจะทำให้ประชาชนจำนวนมากจำเป็นต้องล้มตาย ฮิตเลอร์เองเกือบจะเก็บตัวไม่ได้เลย เขาอยากจะเข้าสู่สมรภูมิรบเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในวันที่ 2 สิงหาคม ฮิตเลอร์รวมกลุ่มกับชาวเยอรมันอีกหลายพันคน พวกเขาเข้าร่วมกันท่ามกลางเมืองมิวนิก ฝูงชนนั้นร้องเพลงชาติเยอรมันทั้งวัน และแสดงให้เห็นความรักชาติ มันเป็นคำตอบต่อการประกาศสงครามกับรัสเซีย ฮิตเลอร์กล่าวว่าเขาคุกเข่าลงขอบคุณพระเจ้าสำหรับการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ในช่วงเวลาอันสูงส่งขนาดนี้ ในวันถัดไปฮิตเลอร์สมัครเป็นทหารเยอรมันในกองทัพบาวาเรีย โชคดีของฮิตเลอร์คือระบบราชการไม่สามารถทำตามกฎหมายของประเทศเยอรมันได้ คนจำนวนมากอาสาเป็นทหารเยอรมันในช่วงเวลานั้น เหล่าข้าราชการไม่สามารถตรวจสอบผู้สมัครอย่างถูกต้องตามที่ควร เนื่องจากฮิตเลอร์ไม่ได้เป็นชาวเยอรมันแต่เป็นชาวออสเตรีย เขาควรที่จะถูกเนรเทศไปที่ออสเตรีย และไม่ควรที่จะได้รับอนุญาตให้ทำหน้าที่เป็นทหารในกองทัพบาวาเรียของจักรวรรดิเยอรมัน อย่างไรก็ตาม ฮิตเลอร์ได้รับจดหมายให้เข้ารวมทหารของกองทัพบาวาเรีย กองทหารนั้นได้ฝึกซ้อมการทำสงครามเป็นเวลาหลายเดือน และทหารเหล่านั้นถูกส่งไปสมรภูมิรบที่เบลเยียม เราจะกลับมาคุยเรื่องประวัติศาสตร์กันอีกสักครู่นะคะ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะสนับสนุนช่องนี้ คุณผู้ฟังสามารถซื้อเสื้อเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนช่องของเราได้ที่ Line @germanhistory มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ เสื้อแบบนี้มีทั้งหมด 3 ลายนะคะ แอดไลน์ @germanhistory ค่ะ ฮิตเลอร์ดีใจมากที่สุด เขามีความฝันอะไรมากมายเกี่ยวกับการเป็นทหารเยอรมัน และหวังชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ 29 ตุลาคม ปี 1914 กองทหารของฮิตเลอร์เข้าร่วมการรบเป็นครั้งแรก บนสมรภูมิรบเบลเยียม ซึ่งโหดร้ายและนองเลือดมาก กองทหารลิสของฮิตเลอร์สูญเสียทหาร 70% ภายใน 2-3 อาทิตย์ ผู้บัญชาการนายพลลิสเสียชีวิต ความกระตือรือร้นและความหวังของฮิตเลอร์จึงเปลี่ยนเป็นความตั้งใจและความทรหด เขาตระหนักว่าชีวิตคือการต่อสู้อันโหดร้ายตลอดกาล ในวันที่ 3 พฤศจิกายน ฮิตเลอร์ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นสิบโท แต่ครั้งต่อมาเขาไม่ได้เลื่อนตำแหน่งอีก บางคนกล่าวว่าฮิตเลอร์ไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งได้อีก เพราะว่าหัวหน้าเขามองว่าฮิตเลอร์ไม่มีความสามารถในการเป็นผู้นำ บางคนกล่าวว่าฮิตเลอร์ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งเพราะว่าเขารักกองทหารของตนมาก จึงปฏิเสธการเลื่อนตำแหน่ง ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งฮิตเลอร์ทำหน้าที่เป็นทหารวิ่งส่งจดหมายและคำสั่ง หน้าที่นี้อันตรายมาก มีข้อได้เปรียบคือฮิตเลอร์ไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในแนวตั้งรับเหมือนทหารราบนายอื่นๆ เขามีโอกาสที่จะพักผ่อนอยู่กับเหล่าเสนาธิการทหารบกในช่วงเวลานั้น ฮิตเลอร์ได้วาดรูปและอ่านหนังสือ เมื่อการรบระเบิดขึ้น ฮิตเลอร์มีหน้าที่อันตรายมาก คือเขาต้องส่งจดหมายคำสั่งจากแนวหลังสู่แนวหน้า ในขณะนั้นฮิตเลอร์ต้องวิ่งบนทางที่มีกระสุนระเบิดอยู่ตลอดเวลา เพื่อนๆที่ทำหน้าที่ร่วมกับฮิตเลอร์หลายคนจึงล้มตายลง ในวันที่ 17 พฤศจิกายน กระสุนระเบิดอยู่ในที่พักอาศัยของฮิตเลอร์ ซึ่งเขาเพิ่งออกไปไม่กี่นาทีที่แล้ว ในช่วงเวลานั้นฮิตเลอร์ได้ช่วยชีวิตผู้บัญชาการของตน การกระทำนั้นส่งผลให้เขาได้รับรางวัลกางเขนเหล็กชั้นสองฮิตเลอร์กล่าวว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากที่สุดในชีวิตของเขา เขาเป็นทหารเยอรมันที่มุ่งมั่นตั้งใจสูงสุด หัวหน้านับถือน้ำใจเขา เพื่อนทหารก็ชอบพอเขาด้วยเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันฮิตเลอร์ชอบทำตัวแปลกประหลาดและตลก ในเรื่องผู้หญิงเขาไม่เห็นด้วยกับเพื่อนทหาร ทหารนายหนึ่งพูดกับฮิตเลอร์ว่าเราไปหาสาวกันดีไหม เขาตอบว่าความสัมพันธ์กับผู้หญิงชาวฝรั่งเศสเป็นเรื่องที่น่าอับอายมากที่สุด เพื่อนทหารทุกนายหัวเราะใส่ฮิตเลอร์ นายหนึ่งพูดว่าฮิตเลอร์เป็นพระเหรอ เขาตอบว่าคุณไม่มีเกียรติในการเป็นชาวเยอรมันเลยใช่ไหม หลังจากนั้นเพื่อนทหารบันไมเยอร์ถามฮิตเลอร์ว่าคุณไม่เคยรักผู้หญิงเลยเหรอ เขาตอบว่าผมไม่มีเวลาคิดเรื่องแบบนั้นหรอก เพื่อนจึงมองว่าฮิตเลอร์เป็นคนแปลกประหลาดจริงๆ แต่พวกเขาก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเดิม เขาเรียกอดอล์ฟฮิตเลอร์ว่าอาดีหรือนักศิลปะ เขาไม่สนใจการกินเหล้าสูบบุหรี่ และการเข้าหาผู้หญิงเหมือนเพื่อนๆ ฮิตเลอร์ชอบนั่งฟังในมุมของตัวเอง อ่านหนังสือและครุ่นคิด ในช่วงเวลานั้นฮิตเลอร์มีรูปร่างผอมมาก เหมือนโครงกระดูก เขาไว้หนวดยาว ภายใต้ดวงตาสีเข้ม ในใบหน้าอันซีดเซียว ความรักของฮิตเลอร์และความสัมพันธ์อันใกล้ชิดที่สุดของฮิตเลอร์ก็คือ สุนัขสีขาวที่เขาเรียกว่าฟ็อกเซล เขาไม่ได้รู้สึกอะไรมากนัก ตอนที่เห็นเพื่อนหลายพันคนล้มตายในสงคราม แต่ในขณะที่สุนัขฟ็อกเซลหายไป ฮิตเลอร์กลับเสียใจและโมโหมาก ในสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อนที่แท้จริงตัวเดียวของฮิตเลอร์คือสุนัขที่ชื่อว่าบลอนดี้ทำให้เห็นว่าเขาไม่มีเพื่อนที่แท้จริงนอกจากสุนัข เขาชอบคลุกคลีกับสุนัขเพราะว่าพวกมันยอมรับว่าฮิตเลอร์เป็นนายของมัน 100%ไม่เหมือนมนุษย์ที่ชอบมีความคิดเป็นของตัวเอง เรื่องการทำสงครามโลกครั้งที่หนึ่งฮิตเลอร์มีความคลั่งไคล้หลงใหลมันมาก อย่างไม่มีขีดจำกัด ช่วงคริสต์มาสทหารเยอรมันและฝรั่งเศสพบปะกันและร้องเพลงด้วยกันอย่างสนุกสนาน แต่ฮิตเลอร์ไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าช่วงสงครามไม่ควรที่จะมีเหตุการณ์ที่แสดงถึงมนุษยชาติแบบนั้น ความคิดเห็นเรื่องสงครามโลกครั้งที่หนึ่งของฮิตเลอร์ปรากฏอย่างชัดเจนในจดหมายฉบับหนึ่งของเขา มันกล่าวว่าผมคิดถึงเมืองมิวนิกบ่อยมาก จุดประสงค์ของเราก็คือการต่อสู้อันเด็ดเดี่ยวกับแก๊งเหล่านั้น เรายอมจ่ายค่าอะไรก็ได้สำหรับการต่อสู้นั้น เรายอมเสียสละและทุกข์ทรมานอย่างสูงสุดได้ สมรภูมิรบเต็มไปด้วยการนองเลือดของเราเหล่าทหารเยอรมัน แต่ความเสียสละนั้นจะชำระล้างประเทศของเราและโลกทั้งโลก ประเทศเยอรมันจะไม่ได้รับอิทธิพลจากนักเลงชาวต่างชาติอีกต่อไป อำนาจของพวกนักเลงระดับสากลจะหมดสิ้นในโลกนี้ เรื่องการกวาดล้างแบบนั้นสำคัญกว่าการยึดเขตแดนต่างๆ โดยทั่วไปฮิตเลอร์ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องการเมืองและชาวยิวกับเพื่อนทหาร ในช่วงมีนาคมปี 1915 ถึงกันยายนปี 1916 กองทหารลิสของฮิตเลอร์ป้องกันแนวรบที่ฟอร์เมเลส พวกเขาสู้รบกับทหารอังกฤษหลายครั้งหลายหน แต่แนวรบของแต่ละฝ่ายไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเลย เดือนตุลาคมปี 1916 เป็นต้นไป กองทหารลิสต้องไปช่วยกองทัพเยอรมันในเขตแดนซอม กองทัพอังกฤษโจมตีฝ่ายเยอรมันอย่างหนัก ทำให้เกิดเวทีต่อสู้อันนองเลือดขึ้นมา ฮิตเลอร์เองบาดเจ็บจากกระสุนที่ระเบิดอยู่ข้างๆเขา เพื่อนทหารหลายคนล้มตาย ฮิตเลอร์ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล เขามีโอกาสที่จะไปที่เมืองเบอร์ลินและมิวนิกเช่นกันในช่วงเวลารักษาตัว ฮิตเลอร์จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับเรื่องที่เขาไม่คาดคิดมาก่อน ประชาชนในเมืองเบอร์ลินและมิวนิกไม่พอใจมากกับเหตุการณ์ของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประชาชนโกรธสาปแช่งและโมโหที่สงครามยังไม่จบ คุณภาพชีวิตของเขาแย่ลงอย่างต่อเนื่อง ฮิตเลอร์มองว่าการไม่มีความกระตือรือร้นของชาวเยอรมันเป็นฝีมือของพวกยิว เขาอธิบายว่าคนยิวไม่ยอมเป็นทหารเยอรมันบนสมรภูมิรบ พวกยิวทำหน้าที่เป็นเสมียนเท่านั้น ฮิตเลอร์มองว่าพวกยิวฉวยโอกาสนั้นเพื่อทำลายประเทศเยอรมันด้วยการสนับสนุนให้ประชาชนยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ความจริงคือชาวยิวทำหน้าที่เป็นทหารเยอรมันเหมือนคนอื่นๆ แต่ในยามวิกฤตหลายๆคนกลับตำหนิคนยิวว่าพวกเขาสร้างปัญหาขึ้นมา ในช่วงเดือนมีนาคมปี 1917 ถึงเมษายนปี 1918 กองทหารของฮิตเลอร์เข้าสู่สมรภูมิรบที่อิเพอร์ การต่อสู้เหล่านั้นคลุกรุ่นอย่างมาก ทำให้กองทัพเยอรมันเกิดความสูญเสียอันน่ากลัว ในเดือนเมษายนถึงเดือนสิงหาคมปี 1918 กองทัพเยอรมันพยายามคว้าชัยชนะในสงครามด้วยการโจมตีครั้งยิ่งใหญ่แม้ว่าการโจมตีนั้นประสบความสำเร็จในช่วงแรก กองทัพฝ่ายพันธมิตรสามารถสู้กลับได้ ทหารอเมริกามาถึงสมรภูมิรบ Europe เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง กองทัพเยอรมันสูญเสียทหารกว่า 800,000 นายใน 4 เดือนนั้น พวกเขาไม่มีกองกำลังเสริมที่มาช่วยทำสงครามได้ ทั้งเศรษฐกิจและกองทัพเยอรมันอยู่ในสภาพที่ตกต่ำมาก ฝ่ายเยอรมันไม่สามารถทำสงครามกับฝ่ายพันธมิตรได้อีกต่อไปฮิตเลอร์ไม่ได้มองเหตุการณ์แบบนั้น เขาเองประสบความสำเร็จในการเป็นทหารเยอรมันด้วยการรับรางวัลสูงสุดคือกางเขนเหล็กชั้นหนึ่ง ทหารเยอรมันส่วนน้อยได้รับรางวัลนั้น ฮิตเลอร์จึงภูมิใจมาก การกระทำที่ทำให้เขามีโอกาสที่ได้รับรางวัลนั้นคือ เขาส่งจดหมายสำคัญสู่แนวหน้า ด้วยการวิ่งผ่านเขตแดนที่อันตรายมาก เรื่องที่แปลกคือนายพลที่ช่วยฮิตเลอร์ได้รับรางวัลนั้นเป็นคนยิว เขาชื่อฮิวโก้ กูดแมนเขาสนับสนุนการรับรางวัลของฮิตเลอร์ ถ้าไม่มีนายพลฮิวโก้ กูดแมน ฮิตเลอร์จะไม่ได้รับรางวัลกางเขนเหล็กชั้นหนึ่งนั้นเลย สิ้นเดือนกันยายน ปี 1918 กองทหารของฮิตเลอร์ถูกโจมตีอย่างหนักด้วยทหารอังกฤษในเขตคอมินีกองทัพอังกฤษใช้อาวุธอันเลวร้ายหมายถึงแก๊สเป็นจำนวนมากทหารเยอรมันไม่มีสิ่งใดที่ช่วยป้องกันตัวเองจากอาวุธนั้นในช่วงกลางคืนของวันที่ 13 ตุลาคมฝ่ายอังกฤษโจมตีอีกรอบหนึ่งฮิตเลอร์และเพื่อนๆกำลังจะล่าถอยจากแนวรบบนเนินเขาที่เวอร์วิกในขณะนั้นฝ่ายอังกฤษยิงแก๊สใส่พวกเขาทุกคนในหน่วยของฮิตเลอร์ได้รับบาดเจ็บพวกเขาเริ่มป่วยและมองอะไรไม่เห็นหน่วยของฮิตเลอร์จึงต้องจับกันเป็นแถวและเดินตามเพื่อนคนหนึ่งที่ยังมองเห็นได้ในสภาพที่ย่ำแย่ขนาดนั้นฮิตเลอร์และเพื่อนๆสามารถไปถึงโรงพยาบาลได้ทันเวลาฮิตเลอร์จำเป็นต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลาหลายเดือนและได้รับข่าวร้ายเรื่องการประกาศความพ่ายแพ้ของฝ่ายเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งฮิตเลอร์รับฟังข่าวร้ายนั้นในโรงพยาบาลสงครามอันแสนเลวร้ายจบลงแล้วฮิตเลอร์ไม่อยากเชื่อข่าวแบบนั้นเขาเชื่อว่าชาวยิวกลุ่มสังคมนิยมและบอลชวิกเอากริชแทงใส่ด้านหลังของกองทัพเยอรมันเหตุการณ์นั้นคนเยอรมันเรียกว่าตำนานแห่งการแทงหลังด้วยกริชข่าวลือนั้นกระจายในกลุ่มเยอรมันฝ่ายขวาอย่างล้นหลามความจริงก็คือฝ่ายเยอรมันสูญเสียทหารมากเกินไปและเศรษฐกิจตกต่ำมากจากการปิดล้อมทางเรือของฝ่ายอังกฤษรวมไปถึงฝ่ายพันธมิตรอันประกอบไปด้วยประเทศฝรั่งเศสอังกฤษและอเมริกาพวกเขามีทหารจำนวนนับไม่ถ้วนผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและการตกลงสันติภาพที่แวร์ซายน์ทำให้ฮิตเลอร์เองเป็นหัวรุนแรงสุดขีดเขากล่าวว่าการตกลงสันติภาพที่แวร์ซายน์เป็นการกระทำที่เลวร้ายมากที่สุดและแน่นอนชาวเยอรมันต้องถูกทรมานมากด้วยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและการตกลงสันติภาพที่แวร์ซายน์พวกเขาจึงพร้อมที่จะเชื่อในคำพูดของฮิตเลอร์เมื่อเขาได้รับอำนาจและชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่หนทางของฮิตเลอร์ที่นำพาเขาไปสู่อำนาจสูงสุดในประเทศเยอรมันจะเป็นเรื่องของวิดีโอถัดไปคุณผู้ฟังสามารถรับชมวิดีโอเรื่องประวัติศาสตร์เยอรมันฮิตเลอร์และสงครามโลกครั้งที่2ในช่อง YouTube ของเราขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอความลับจากอีกโลก